สวัสดีครับทุกคนมาเจอกับครูวิทย์เพื่อฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษแบบง่ายๆไปพร้อมกับครูนะครับ อี พี นี้เราจะฝึกเรื่องคำว่า พวกเราสามารถทำนั่นทำนี่ จากนั้นก็จะแปลงเป็นการถามสั้นๆ yes no question และก็การถามยาว ดับเบิลยู เอช และ how question หลักการเดิมง่ายๆก็คือ ภาษาอังกฤษนั้น พอเราแต่งประโยคเนี่ย เราแค่เรียงคำจากหน้าไปหลังคล้ายภาษาไทย จุดที่เรียงสลับกัน มีเพียงแค่เรื่องของการขยายคำนามให้ยาวขึ้นเรื่อยๆ และก็การที่เราต้องวางคำถามไว้ที่ด้านหน้าคำพูดของเราทันที ประโยคภาษาอังกฤษใช้กริยาเท่านั้น แต่หากไม่ใช่กริยา เราต้องนำเอา verb to be มานำหน้าคำนั้นๆก่อน ในกรณีนี้ verb to be ก็จะกลายเป็นกริยาของประโยคนั่นเอง อย่างเช่น she will go หล่อนจะไป go เป็นกริยาท่าทางเป็นการแสดงออก เพราะฉะนั้นใช้เลย She must be a new boss หล่อนต้องเป็นเจ้านายคนใหม่ เจ้านายคนใหม่เป็นคำนาม นามก็คือ ชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ ไม่ใช่กริยาแล้ว เราก็เลยต้องเป็น be มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ทำไมต้องเป็น be ทำไมไม่เป็น is am are หลักการเราก็กลับไปดูเรื่องที่ว่า อ๋อ หลังกริยาช่วยตัวหลัก will would can could shall should may might นั้น จะต้องเป็น verb ช่องที่หนึ่งรูปปกติเสมอ นั่นคือไม่มีการเติม s es ed ing เด็ดขาด เพราะเขาบังคับไว้ คำนี้ต้องกลายเป็นตัวใหญ่ช่องที่หนึ่งของเขานั่นเองก็คือคำว่า be She will be okay หล่อนจะโอเค เห็นไหมครับ ไม่ใช่ will is นะ will is ไม่ได้นะครับ She might be there หล่อนอาจจะอยู่ที่นั่น ที่นั่นเป็นตำแหน่งสถานที่ ก็เลยต้องมีคำว่า be มาวางไว้หน้า there บอกเล่าเป็นต่อไปเราก็ต้องปฏิเสธเป็น ปฏิเสธเราจะเติม not หลังกริยาช่วยเท่านั้น หากประโยคบอกเล่าเดิมไม่มีกริยาช่วยอยู่นะครับ ให้เราใช้ do not does not แล้วก็ did not มาเติมเข้าไปในประโยคหลักนั่นเอง เฉพาะคำว่ามี เราสามารถเติม no ด้านหลังได้ด้วยนะครับ He knows you เขารู้จักคุณ He doesn't know you เขาไม่รู้จักคุณ เราก็เอาตัว does เนี่ยมาเติมลงไป อย่าลืมนะครับ พอเราเติม s พอเราใช้ does แล้ว มันจะเข้าหลักการเดิมก็คือ will would can could may might shall should และก็ must รวมถึง do does did ให้ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งรูปปกติ นั่นคือตัว s ตรงนี้จะไม่มีแล้วนะครับ He has no car เขาไม่มีรถ หรือ He doesn't have car เขาไม่มีรถก็ได้ ประโยคข้อ C และ D เนี่ยคืออันเดียวกัน เราปฏิเสธแบบไหนก็ได้ เพียงแค่ว่าถ้าตรงนี้ใช้ does ไปแล้ว ต้องเปลี่ยนเป็น have นะครับ ไม่มี does แล้วก็ has มาซ้อนกัน บางคนอาจจะจำว่าแสดงความเป็นเอกพจน์ได้หนึ่งจุด แสดงความเป็นอดีตได้หนึ่งจุดแค่นั้นเอง ปฏิเสธเป็นต่อไปก็ต้องถามเป็น เพราะฉะนั้นประโยคคำถามนั้น เราก็จะไปฝึกกันในตอนหลังนะครับ ใช่หรือไม่สำหรับการถามนั้นก็คือขึ้นต้นด้วยกริยาช่วย ถามหาใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรทำไมเอา ดับเบิลยู เอช หรือ how นั้นมาวางไว้ด้านหน้ากริยาช่วยอีกที โครงสร้างที่เหลือเราเรียงคำจากหน้าไปหลังทั้งหมด ไปฝึกพร้อมกันกับครูแล้วท้ายบทครูจะสรุปหลักการและก็คำศัพท์ง่ายๆให้เราอีกทีหนึ่งครับ เราขโมยกุญแจได้ We can steal the key. เราสามารถขโมยกุญแจได้ We can steal the key. เราสามารถขโมยกุญแจได้ไหม Can we steal the key? เราจะสามารถขโมยกุญแจได้ยังไง How can we steal the key? เราสามารถดื่มแทนคุณได้ We can drink for you. เราสามารถดื่มแทนคุณได้ไหม Can we drink for you? แก้วไหนล่ะที่เราสามารถดื่มแทนคุณได้ Which glass can we drink for you? เราสามารถทนคุณได้ We can bear you. เราสามารถทนคุณได้หรือ Can we bear you? เราจะสามารถทนคุณได้นานแค่ไหนเนี่ย How long can we bear you? เราสามารถทำงานในวันหยุดได้ We can work on a holiday.
เราสามารถทำงานในวันหยุดได้ไหม Can we work on a holiday? บ่อยแค่ไหนที่เราจะสามารถทำงานในวันหยุดได้ How often can we work on a holiday? เราสามารถบอกความจริงแก่คุณแม่ได้ We can tell mom the truth. เราสามารถบอกความจริงแก่คุณแม่ได้ไหม Can we tell mom the truth? เมื่อไหร่ล่ะที่เราจะสามารถบอกความจริงแก่คุณแม่ได้ When can we tell mom the truth? เราสามารถปฏิเสธข้อเสนอได้ We can refuse the offer. เราสามารถปฏิเสธข้อเสนอได้ไหม Can we refuse the offer? เราจะสามารถปฏิเสธข้อเสนอได้ยังไง How can we refuse the offer? เราสามารถป้อนอาหารเด็กเล็กได้ We can feed the baby. เราสามารถป้อนอาหารเด็กเล็กได้ไหม Can we feed the baby? นมเยอะแค่ไหนที่เราจะสามารถป้อนให้เด็กเล็กๆได้ How much milk can we feed the baby? เราสามารถพูดภาษาจีนกลางได้ We can speak Mandarin. เราสามารถพูดจีนกลางได้ไหม Can we speak Mandarin? เราจะสามารถพูดจีนกลางได้ยังไง How can we speak Mandarin?
Chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun.
เราสามารถเมาเหล้าคืนนี้ได้ We can get drunk tonight.
That's the way the money goes.
เราสามารถเมาเหล้าคืนนี้ได้ไหม Can we get drunk tonight? เราจะสามารถเมาเหล้าคืนนี้ได้ยังไง How can we get drunk tonight?
เราสามารถใส่ชุดเดิมได้ We can wear the same clothes. เราสามารถใส่ชุดเดิมได้ไหม Can we wear the same clothes? วันไหนที่เราจะสามารถใส่ชุดเดิมได้ Which day can we wear the same clothes? ความรู้ท้ายบทสำหรับคำศัพท์ที่ครูอยากให้พวกเราฝึกใช้คำแรกนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็คือคำว่าทน เราทนต่อสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราใช้คำว่า bear stand แล้วก็ withstand คิดคำไหนออกก่อนใช้เลยนะครับคำว่า bear ก็มาจากคำว่า bear บอบอนที่แปลว่าเกิดนะครับ หรือแบกรับนั่นแหละ เราคุ้นเคยคำนี้ในเวิร์บช่องที่สาม I was born on Monday ฉันเกิดในวันเสาร์ เราคุ้นกับคำนั้นเป็น verb ช่องที่สามคือ born นะครับ I was born on Monday อย่างเงี้ยเป็นต้น เราจะคุ้นเพราะว่าเกิดครูบอกแล้ว แต่งงาน บวช เมา เราจะเจอประโยคในรูปของ verb ช่องที่สามคือ passive voice ในการถูกกระทำเป็นส่วนใหญ่ตามธรรมชาติของคำศัพท์นี้ เกิดคุณแม่ทำให้เกิด บวชต้องมีพระมาบวชให้ แต่งงานมีสักขีพยานมีพระมีบาทหลวงมาแต่งให้ เมาก็ต้องมีฤทธิ์แอลกอฮอล์มาทำให้เมานะครับ stand จำง่ายๆก็คือยืนเนี่ยยืนหยัดอดทนคือคำเดียวกันนะครับ ยืนหยัดอดทน withstand เหมือนกัน I can't bear it ฉันไม่สามารถทนมันได้ I can't bear you anymore ฉันไม่สามารถทนคุณได้อีกแล้วคำที่สองปฏิเสธนะครับคำทั่วๆไปก็คือ refuse He refused to work here เขาปฏิเสธที่จะทำงานที่นี่ แต่ถ้าเป็นปฏิเสธ ข้อเสนอปฏิเสธสิ่งของทั้งนามธรรมและรูปธรรมแบบที่เราปัดตกไปเลย เราก็ he reject it เราใช้คำว่า reject นะครับ สวมใส่คือ wear อีกคำศัพท์คำหนึ่ง two word verb คือ put on นะครับ เรา put เราวางอะไรบนตัวเรานั่นคือการสวมใส่ He can wear the shoes now เขาสามารถสวมรองเท้าได้แล้วนะครับ ภาษาจีนมีหลายคำเลือกใช้ให้ถูกกับบริบทนะครับ Chinese นี่คือครอบคลุมทั่วไปเลยภาษาจีน แต่จีนกลาง Mandarin Cantonese กวางตุ้ง แต้จิ๋วก็คือเจียจิวหรือชาวโจวนะครับ She speaks Mandarin หล่อนพูดภาษาจีนกลางอย่างเงี้ยคำว่าจริงที่เป็นคุณศัพท์คุณลักษณะคือ true ส่วนคำนามเพี้ยนไปนะครับ เติม th ลงไปเป็น truth She tells the truth หล่อนบอก บอกอะไร เอากรรม กรรมก็คือคำนาม the truth นะครับ She accept that it is true หล่อนยอมรับว่า มันจริงนะครับ หลัง is เป็นคำอื่นๆ ในที่นี้คือเป็น adjective ก็คือ true ส่วนเกร็ดไวยากรณ์สำหรับบทนี้นะครับ ครูอยากให้พวกเรากลับไปทบทวนเรื่องของการใช้ get แทน verb to be คำว่า get เนี่ยที่แปลว่าได้รับนะครับ get got got ได้รับ ใช้แทน verb to be is am are was were ได้ในคำพูดแบบง่ายๆ และในคำพูดแบบถูกกระทำก็คือ passive voice โดยในการใช้นั้น เราก็แค่อิงความหมายเดิมนะครับว่ามันได้รับนั่นเอง มันเริ่มที่จะนั่นเอง อย่างเช่น she is sick now หล่อนป่วย หล่อนป่วยอยู่ นี่คือป่วยจริงๆ แต่ถ้าเป็น she gets sick now มันก็อาจจะสื่อว่าป่วยไม่นานนะ ก็คือเริ่มล้มป่วยนั่นเอง คล้ายๆกับคำว่า she becomes sick now she is better หล่อนดีขึ้น เห็นไหมครับ อันนี้คือดีขึ้นจริงๆ เป็นสภาวะของการดีขึ้นจริงๆ แต่ถ้าเป็นเริ่มดีขึ้น she gets better นักเรียนจำง่ายๆ ตอนที่พวกเราตื่นนอนนะครับ คือ get up เห็นไหมเริ่มเริ่ม เริ่มตื่น เริ่มวันใหม่แล้ว เราใช้คำว่า I get up เนี่ย she is drunk อันนี้หล่อนหล่อนเมาเมาจริงๆ she gets drunk แสดงว่าเมื่อสักพักเนี่ยหล่อนยังไม่ได้เมา drunk เนี่ยมาจากคำว่า drink drank drunk นะครับ เห็นไหม verb ช่องที่ สาม ก็คือ passive voice verb to be verb ช่องที่ สาม นั่นเอง เราสามารถใช้ get และ become แทน verb to be ได้ในความหมายของสภาวะตามความหมายที่อ้างอิง ความหมายของ get หรือ become เหมือนเดิมอ่าอันนี้ไม่ใช่โดนบ่นนะครับ อันนี้คือ promote อันนี้คืออ่าแปลว่าเลื่อนขั้น ครูลืมแก้ตรงนี้นะครับ she was promoted หล่อนถูกเลื่อนขั้นหล่อนถูก promote she got promoted
มากินข้าวได้แล้ว
ส่วนคำว่าอันนี้ก็คือได้รับรางวัล เหมือนกันเราการถูกรางวัลเนี่ยเราไม่ได้ถูกเองนะครับ แต่เราต้องจับสลากก็คือเราต้องโชคดีนะครับคำว่าได้รับรางวัลเหมือนกัน เจอกันใน อี พี ถัดไปแล้วเราจะมาฝึกพูดด้วยกันครับ สวัสดีครับ